สวัสดีทุกคนครับ พบกับบาสนะครับ ในช่อง BAS PACHARA เทรดสั้นพาปังนะครับ ก็ต้องบอกว่าใน EP นี้นะครับ แล้วก็อยู่กับบทเรียนของผมอีกแล้วนะครับ ก็ในบทเรียนเนี้ยต้องบอกงี้ มันเป็นบทเรียนที่ผมอะจำไม่เคยลืมเลย ผมเชื่อครับว่าทุกคนย่อมมีวันแรก ถ้าเราเริ่มนะครับ มันก็ต้องมีวันแรกอยู่แล้วแหละ เวลาในช่วงเริ่มต้นเนี่ย 90 วันแรกเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าพฤติกรรมหลังจากนี้ในการที่เราจะทำต่อเนื่องยาวๆจะเป็นยังไง งั้นในวันนี้ครับผมขอเจาะลึกไปในช่วง 90 วันแรกของตัวผมหน่อยละกัน ต้องบอกครับว่าในช่วง 90 วันแรกนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 2021 ในตอนนั้นครับ บาสได้เริ่มเข้ามาเทรดกับโบรกเกอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ใน community นะครับ ซึ่งบอกว่าตอนนั้นก็จะมีในส่วนของตัว Signal เป็นหลัก แต่ถามว่ามีเรียนไหม ก็คือเรียน Basic เรียน Advanced Forex เรียกว่าเรียนเต็มที่มากๆ ถ้าถามว่าในช่วงนั้นนะครับ บาสให้เวลาอะไรเยอะ ตอนนั้นบาสใช้เวลากับการเรียนรู้ซะเยอะครับ ในช่วงแรกๆ แต่ตอนนั้นที่เรียนนะ ก็คือเรียนแบบพื้นฐานแล้วครับ Sto RSI แนวรับแนวต้าน พวก pattern การเทรดอะไรต่างๆ คือเอาเป็นว่าตรงเนี้ยก็คือเรียนจนแบบสามารถเทรดได้นั่นแหละ แต่ตอนนั้นน่ะก็ต้องบอกว่าผมเริ่มต้นจากการเทรดอ่ะก็คือเติมมาอยู่ที่ประมาณ 500 เหรียญ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะ 5 เหรียญนั้นน่ะผมมาแบ่งมาจากเงินที่ทำธุรกิจ ตอนนั้นผมทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะ ขอดื่มน้ำนิดนึงฮะ บอกเลยว่าเรื่องนี้ถึงขั้นต้องแบบคอแห้งเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนั้นน่ะผมเอา500 เหรียญเนี่ยมาเทรด แล้วก็กดตามที่ในระบบบอกครับ คือ 0.01 0.02 0.03 ก็เทรดตามระบบไปเรื่อยๆครับ บวกไปเรื่อยๆ แต่เทรดไปเทรดมานะ ประมาณว่าอยู่ดีกำไรบวกไป 100% ฟังไม่ผิดนะกำไรบวกไป 100% และต้องบอกครับว่าตอนที่บวก 100% อ่ะ มันก็เริ่ม และคิดว่าเฮ้ย ฉันเติมพอร์ตเพิ่มดีไหม ก็เลยเติมเพิ่มไปครับ จาก 500 เป็น 1,000 แล้วก็เทรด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 ครับ ก็ยังพอได้กำไร จนกระทั่งตอนนั้นครับ ก็เจอสถานการณ์หนึ่งแล้วกันที่ว่ามีโปรโมชั่นออกมา ว่าเอ้ยอยากจะเทรดแล้วต้องได้ iPhone ไหม ผมก็ตอนนั้นก็อยากได้มือถือใหม่ก็เลยเทรดอยากได้ iPhone นะฮะ แต่ว่าอะไรรู้ไหม ผมดูแล้วหลอดมันใช้เยอะมาก แต่ผมอะพอร์ตเล็ก สิ่งผมทำก็คืองั้นเติมเพิ่มแล้วกัน พอเติมเพิ่มไปใช่ไหม สุดท้ายครับ กดไปไม่คิดชีวิตเลย เพราะว่าตัวเองพอร์ตใหญ่ไง ตอนนั้นประมาณพอร์ตแบบจะหมื่นเหรียญแล้วอะ6,000ประมาณ6,000 เหรียญอะก็เอาเงินใจเอียที่แบบเก็บมาครับตอนทำธุรกิจเนี่ยมาเติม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  พอเติมไปใช่ไหมแล้วก็เทรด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  ตอนนั้นอะผมเข้ามาตลาดช่วงประมาณเดือน 10 เติมพอร์ตใหญ่เนี่ยตอนประมาณเดือน 12 แต่ตอนนั้นอะก็ต้องบอกว่าเป็นสภาวะตลาดที่ผมไม่เคยเจอเหมือนกันไอ้เดือน 10 เดือน 11 เนี่ยตลาดดีมากเทรดง่ายมากครับ แต่พอเข้าเดือน 12 เท่านั้นแหละ ผมบอกเลยอะไรครับเนี่ยเพิ่งเข้าใจคำว่าสภาวะตลาดเปลี่ยนก็ตอนนั้น จากกราฟที่วิ่งทั้งวัน เยอะๆกลับกลายเป็นแทบจะไม่วิ่งอะไรเลย จากคู่เงินที่บางทีเป็น sideway อยู่ดีๆ กลายเป็นเทรนด์ผมที่เทรด sideway อยู่แล้วไม่สามารถเทรดเทรนได้ แต่ตอนนั้นไม่รู้ครับ ก็ใช้คำว่าเอาพอร์ตใหญ่เข้าสู้ SL ไม่มี TP มี แต่รู้อย่างเดียวคือรวบปิด ก็คือกดเพิ่มกดเพิ่มกดเพิ่มอ่ะเอาราคาตรงนี้ใช่ป่ะกดเพิ่ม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  กดไปกดมาครับ พอร์ตเริ่มแดง margin เริ่มมีเขา margin call ใครรู้จักไหมใครเทรดมาสักพักได้รู้จักเขา margin call เทรดไปเทรดมา เป็นไงรู้ป่ะ6,000เหรียญหายครับ หายและตรงนั้นอะโอ้โห รู้ไหมผมรู้สึกไงท้ออะท้อแบบใช้คำว่า ใช้คำว่าปล่อยมันช่างมันนะครับ หรือใช้คำแบบภาษาเพื่อนคือช่างแม่งอะอย่างนั้นเลย คือมันไม่ไหวแล้ว จาก 6,000 เหรียญทุกคนเหลือ 60 เหรียญ เป็นคุณจะทำไงต่อ ตอนนั้นผมเลิกเลยนะ แบบจะเอาแล้ว ก็คือแบบเหลือ 60 เหรียญสุดท้ายใช่ไหม ได้ ก็กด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 ไปครับ กดไปกดมาครับ ผ่าน 90 วันไปแล้ว ผ่านไป 120 ไปวันที่ 120 แล้ว อยู่ดีๆครับไอ้60 เหรียญน่ะขึ้นมา 1,000 เหรียญ แล้วรู้เลยไหม สุดท้ายแตกเหมือนเดิม และรู้ไหมครับทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ย ผมเล่าเพราะอะไร ถ้าใครสังเกตสิ่งที่ผมเล่านะ ตั้งแต่วันแรกที่ผมเติม ผมเริ่มจากการเทรดแบบมีวินัย มี money management ไม่โลภ เทรดตามระบบ แต่เมื่อเราอยู่ในตลาดนานพอ ถึงจุดๆหนึ่ง ถ้าเราไม่รู้สึกตัว ตลาดจะเริ่มกลืนกินเราด้วยความโลภอยากได้ และคิดว่าเราเจ๋งแล้ว ตอนนั้นผมเลยไม่มี SL ผมมั่นใจตัวเองเกินไปครับ จนสุดท้ายก็หมด ตอนที่เหลือ60 เหรียญขึ้น 1,000 ตอนที่ว่า 120 อ่ะ มันทำไมมันก็หมดง่ายมาก ผมเทรดตลอดมาตั้งแต่ 60 เหรียญถึง 1,000 ไม่มี SL จะเห็นได้ว่าบางทีอ่ะแล้วการที่เราเทรดได้กำไรอ่ะ มันไม่ได้แปลว่าระบบเทรดเราจะดี มันอาจจะเป็นวิธีการที่ผิดอยู่ก็ได้ ไอ้ all O all in เนี่ย มันอาจจะผิดอยู่ก็ได้ แต่การเทรดครับ มันไม่ได้วัดกันที่วันเดียว มันวัดกันในระยะยาว ถ้าตอนนั้นระบบเทรดดี ผมดีจริง ผมคงไม่ล้างทั้งที่ปั้นกลับมาได้แล้ว มันเป็นความผิดพลาดที่ผมจำมาทุกวันนี้เลยว่า จริงๆอ่ะ ใน 90 วันนั้นอ่ะ ที่ผมบอกว่ามันเป็นการกำหนดพฤติกรรมหลังจากนี้เราอีกนานๆอ่ะ ในการเทรดอ่ะ หรือทำอะไรสักอย่างอ่ะ ผมว่ามันคือเรื่องจริง พอหลังจากนั้นอ่ะ ก็ลากยาวมา 2 ปีแล้วครับ กว่าผมจะหลุดพ้นจากคำว่าการเทรดแบบไม่มี SL ได้ หรือความโลภได้ มันเป็นอะไรที่นานนะ เพราะตอนนั้นอ่ะไม่มีใครมาเล่าแบบนี้ ไม่มีใครออกมาเล่ามาพูดแบบนี้ ผมเผชิญเองเจอเอง แต่ละวันนี้ครับ ถ้าทุกคนฟังผมอย่างตั้งใจแล้ว และ get อะไรบางอย่างแล้วจากที่ผมเล่า ผมก็หวังเหลือเกินนะครับ แบบใช้สาธุเลย สาธุเลยนะ ความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี ความผิดพลาดครับ ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี แต่ถ้าเราไม่เรียนรู้จากความผิดพลาด และปล่อยมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ สุดท้ายครับ มันก็จะกลายเป็นแผลที่เรียกว่าเป็นแผลเป็น และสุดท้ายวันหนึ่งถ้าคุณไม่แก้ คุณก็อาจจะเอาตลาดนี้ไป ใครที่วันนี้ฟังเรื่องผมนะครับ และอาจจะเคยมีประสบการณ์แบบผม อาจจะเจ็บหนักกว่าผม หรืออาจจะไม่เคยเจ็บแบบผมไม่เป็นไร แต่ฟังแล้วได้คุณค่ารู้สึกแบบมัน get อะไรบางอย่างก่อนที่จะไปเทรดนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์นะครับนะไว้ใต้ที่คลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งอ่านและตอบทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะผมรู้สึกว่าวันนี้สังคมเหมือนการให้นะครับ ดีเสมอนะครับ เพราะว่าคุณค่าของผู้ให้นะครับ สูงกว่าผู้รับเสมอนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบ EP นี้นะครับ และสาระดีด้านการเทรดนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับช่อง BAS PACHARA เทรดสั้นพาปังด้วยนะครับ แล้วหวังว่าเราจะได้พบกันนะครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่อยากปรึกษาด้านการเทรดนะครับกับผมเนาะก็สามารถนะครับคลิกมาที่ ช่องทางติดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมจะเข้าไปตอบนะครับทุกข้อความเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวที่จะทัก แต่ถ้าวันนี้ครับคุณกล้าทักแล้ว ผมก็พร้อมนะครับที่จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทางการเทรดแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ